สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol นะครับ episode นี้เป็น episode พิเศษละกันครับที่ผมนำมาอัดนะครับในวันหยุดเนี่ยเพื่อที่จะ เล่าตอนพิเศษนะครับที่เนื้อหาเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาลงใน File Not Found หลายๆคนถ้าเกิดเข้ามาฟังในนี้แล้วก็ยังไม่รู้จัก File Not Found คือ File Not Found จะเป็นรายการทางช่องของ Mission to Pluto นะครับที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมครับแล้วก็เรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยออกอากาศทุกวันอังคารทางช่อง Mission to Pluto ยังไงใครที่ยังไม่เคยฟังก็ฝากเข้าไปติดตามนะครับแล้วก็รับฟังกันได้ส่วนที่ผมมาอัดในช่องของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยตัดออกเอาจริงๆเสียดายมากครับเพราะว่าทำเนื้อหาข้อมูลมาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวครับแต่ว่าด้วยเหตุว่าหลังจากทำข้อมูลเสร็จเนี่ยเผอิญมันดันไปซ้ำกับช่องดังช่องหนึ่งครับซึ่งผมก็ติดตามแล้วก็ชื่นชมน้องเขาอยู่แล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออไม่อยากจะทำซ้ำกับน้องเดี๋ยวผู้ฟังจะขาดทุนแต่ก็มีหลายๆคนครับบอกว่าอยากให้พี่แฮมมาเล่าในสไตล์ของตัวเองก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆงั้นเอามาเล่าในช่องของตัวเองละกันก็ถือว่าฟังเป็นอีกหนึ่งอรรถรสเนาะ เรื่องราวครับหรือว่าคดีในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นคดีที่ผมเนี่ยได้รับการแนะนำมาจากน้องชายสุดหล่อของผมครับนั่นก็คือน้องชนนเอี่ยมดีซึ่งชนนเอี่ยมดีเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมาเล่าใน Open Case กับผมนี่แหละแต่ว่าหลังๆน้องก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากครับเพราะว่าไปอ่านข่าวของ Mission ช่องของ Mission นะครับในรายการ Mission Daily Report ทุกเช้ายังไงก็ฝากติดตามน้องชนนด้วยเนาะ ซึ่งน้องเนี่ยก็ไปเจอข่าวข่าวนี้มาแล้วก็เอามาแชร์ให้ผมนะครับแล้วผมก็เข้าไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจจริงๆแต่ว่าก่อนเล่านะครับก็ต้องบอกทุกครั้งว่าไม่ว่าจะใน File Not Found หรือว่าทุกเรื่องราวที่พี่แฮมนำมาเล่านะครับพี่แฮมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าก็อยากจะเป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองถอดบทเรียนครับที่มันไม่ดีที่มันเลวร้ายเนี่ยไม่ให้เกิดกับตัวเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับน้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีอันนี้ชวนผู้ใหญ่ผู้ปกครองมาฟังด้วยกันก็ดีเนาะเพราะว่าเนื้อหามันก็จะมีความรุนแรงอยู่ระดับหนึ่งเลย คดีนี้ครับเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสาม ที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับประเทศอังกฤษมีเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีคนหนึ่งขอใช้นามสมมุติเพราะว่าเป็นเด็กชายเนาะเนื่องจากกฎหมายที่นั่นเนี่ยถ้าเป็นเยาวชนก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อจริงได้ครับสมมติว่าเด็กชายคนนี้อายุ สิบสี่ เนี่ยมีชื่อว่าจอห์นนะครับจอห์นเกิดในครอบครัวชั้นกลางโดยเขาอาศัยร่วมกับคุณแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของเขาเอาจริงๆตัวจอห์นเนี่ยเขาเพิ่งจะมาทราบไม่นานครับว่าพ่อที่อยู่กับเขาเนี่ยก็ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงนะแต่ว่าเป็นพ่อเลี้ยงเนื่องจากคุณแม่ของเขาเนี่ยได้แต่งงานใหม่นั่นทำให้เกิดปมในใจของจอห์นเรื่อยมาครับจากนั้นเนี่ยตัวจอห์นเขาก็รู้ว่าตัวเขาเนี่ย เป็น แอล จี บี ที ครับก็คือเป็นผู้ชายที่รักเพศเดียวกันนั่นเองนั่นทำให้โลกของความเป็นจริงที่เขาอยู่เนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่จอห์นได้เข้าเรียนอยู่ที่ Bright Grammar School ครับแห่งหนึ่งแล้วเขาก็มีผลการเรียนเอาจริงๆค่อนข้างดีนะแถมเขายังมีความตั้งมั่นที่จะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้หลังจากเรียนจบด้วยแต่ชีวิตในโรงเรียนของจอห์นเนี่ยเอาจริงๆเขาก็เป็นเป้าครับในการที่จะถูกบูลลี่แหละถูกล้อเลียนถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆเสมอด้วยเหตุผลเดียวครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าจอห์นเนี่ยเป็น แอล จี บี ที นะครับ นั่นทำให้จอห์นก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวครับ เขาก็จะโดดเดี่ยวแหละเพื่อนน้อยแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในห้องหรือแม้แต่คนในครอบครัวก็เช่นเดียวกันเขาก็จะไม่ค่อยสุงสิงกับคนในครอบครัวโดยเวลาส่วนใหญ่ของจอห์นจอห์นก็มักที่จะคลุกตัวเองอยู่กับคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเขาเอาจริงๆคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของจอห์นเนี่ยก็ตั้งใจที่จะซื้อให้จอห์นเอาไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะครับเช่นหาข้อมูลมาทำการบ้านหรือว่าค้นคว้าข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองนี่แหละแต่จอห์นเนี่ยมักจะใช้คอมพิวเตอร์ในการหาเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตซะมากกว่าครับเขาชอบที่จะคบหาแล้วก็มีเพื่อนในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจอห์นเขาสามารถแสดงความเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่ไงเขาสามารถที่จะโลดแล่นไปกับจินตนาการของเขาได้โดยที่ไม่มีอะไรปิดกั้นครับ และวันหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสาม เนี่ยจอห์นเขาได้สร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งครับเป็นตัวตนใหม่ของเขาบนโลก Internet เป็นเด็กสาวครับอายุ สิบหก ปีโดยจอห์นเนี่ยตั้งใจจะใช้เด็กสาวอายุ สิบหก ปีที่เขาสร้างเนี่ยมาหาเพื่อนหรือไม่ก็มาหาแฟนอยู่ในโลก Internet และก็บังเอิญครับมีเด็กหนุ่มอายุ สิบหก ปีเท่ากันเลยกับที่เขาสมมุตินะมาเอ่อเหมือนกับมาติดต่อครับซึ่งในเหตุการณ์นี้ผมผมขออนุญาตใช้นามสมมุติเรียกเด็กหนุ่มอายุ สิบหก คนนี้ว่าชื่อมาร์คละกันครับโดยมาร์คเนี่ยเขาไปเจอข้อความที่จอห์นนะครับโพสต์ไว้ว่าจอห์นเนี่ยคือเด็กสาวอายุ สิบหก นะและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้พบกันในโลกออนไลน์นั่นเองมาร์คและจอห์นในตัวตนสมมุติที่เป็นเด็กสาว สิบหก ก็ได้พูดคุยกันเยอะมากๆครับคือในแต่ละวันเนี่ยก็เรียกว่าพูดคุยกันแทบจะตลอดเวลาทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกผูกพันครับแล้วก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะยาวนานต่อเนื่องจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมก็เรียกว่าคุยกันได้ประมาณหนึ่งเดือนมาร์คเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากเจอผู้หญิงคนนี้จังเลยที่เขาคุยด้วยซึ่งเป็นผู้หญิงที่จอห์นเนี่ยสร้างขึ้นมาแน่นอนว่าปัญหามันก็ตกอยู่ที่จอห์นใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้มาร์คเนี่ยรู้ความจริงว่าไอ้ที่คุยคุยอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เด็กสาวอายุสิบหกแบบที่มาร์คคิดนะแต่จริงๆอันนี้คือเด็กอายุสิบสี่ที่ชื่อว่าจอห์นต่างหากล่ะแต่จอห์นเขาก็ไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์กับมาร์คไปดังนั้นทางออกเดียวครับก็คือการสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่นั่นเองจอห์นได้บอกกับมาร์คว่า ตัวเขาเองเนี่ยเป็นน้องชายของเอ่อหญิงสาวอายุสิบหกคนนั้นเองแหละโดยโกหกว่าพี่สาวของเขาเนี่ยอยากจะให้เจอตัวเขาก่อนอยากให้มาร์กเนี่ยเจอเขาก่อนที่จะไปเจอพี่สาวประมาณนั้นซึ่งมาร์กก็หลงเชื่อครับหลงเชื่อสนิทใจเลยแล้วก็ตกลงที่จะมาเจอกับจอห์นก่อนเนื่องจากพฤติกรรมของจอห์นเนี่ยที่เปลี่ยนไปครับเรียกว่าเขาติด Internet เป็นอย่างมากหลังจากที่เขาได้รู้จักกับมาร์ครวมถึงเรื่องที่เด็กชายทั้งสองเนี่ยกำลังจะนัดพบกันคุณพ่อคุณแม่ของจอห์นก็เรียกว่ารับรู้เรื่องนี้ครับแล้วก็คอยจับตาดูมากยิ่งขึ้นพวกเขาคอยเตือนจอห์นอยู่เสมอว่าเฮ้ยอย่าไปให้ที่อยู่นะหรือว่าอย่าให้ไปไปให้เบอร์โทรศัพท์กับมาร์คซึ่งเอาจริงๆมาร์คก็คือคนแปลกหน้าเนี่ยแหละยังไม่เคยรู้จักในโลกของความเป็นจริงเลยรู้จักกันแค่ Internet ไปไว้ใจได้อย่างไร เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ของจอห์นก็เป็นห่วงทางด้านของความปลอดภัยนะครับแต่ดูสุดท้ายแล้วจอห์นก็ไม่ยอมครับแล้วก็ยืนยันที่จะไปเจอกับนายมาร์คคนนี้ให้ได้ นั่นทำให้พ่อแม่ของจอห์นเนี่ยลงทุนนะครับไปสืบหาแล้วก็ติดต่อแล้วก็สุดท้ายก็ติดต่อพ่อแม่ของมาร์คได้เลยทีเดียวแต่หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กทั้งสองคนได้พูดคุยกันเนี่ยเขาก็โอเคครับแล้วก็ยินดีที่จะให้มาร์คกับจอห์นเนี่ยได้เจอกันแล้วก็จะได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งเอาจริงๆพวกเขาครับไม่รู้เลยว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยมันเกิดจากการที่จอห์นนะครับแต่งเรื่องขึ้นมาหลังจากที่จอห์นและมาร์คได้พบกันก็เรียกว่าทั้งคู่ก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วครับแต่มาร์คเนี่ยเขามองจอห์นเป็นเหมือนเป็นน้องชายเท่านั้นเองในขณะที่ตัวจอห์นเนี่ยเขาเรียกว่าหลงรักมาร์คแบบหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วคนที่มาร์คอยากเจอจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่จอห์นครับแต่คือเด็กสาวอายุสิบหกที่จอห์นสร้างขึ้นต่างหากนั่นทำให้มาร์คครับเอาแต่ถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะได้เจอพี่สาวของนายสักทีก็คือผู้หญิงที่สร้างขึ้นเนี่ยซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันได้สร้างปัญหาให้กับจอห์นแล้วก็ความกังวลใจให้กับจอห์นอยู่ตลอดเวลาและในเมื่อเขาเนี่ยครับเดินเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วจอห์นเองก็ไม่อยากที่จะเสียมาร์คไปเขาก็เลยต้องสร้างเรื่องราวครับแล้วก็ตัวละครใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาหลอกมาร์คเรื่อยๆจอห์นเริ่มใช้จินตนาการในการสร้างตัวละครออกมามากมายครับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงไปพร้อมกับความรู้สึกผูกพันกับมาร์คที่มากขึ้นทุกๆทุกๆวันนะครับ เป็นเวลาหลายเดือนเลยที่จอห์นเนี่ยต้องคอยสร้างตัวละครปลอมๆไปคุยกับมาร์ครวมไปถึงบางตัวละครเนี่ยก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทางเพศด้วยครับมีข้อมูลบอกว่ามาร์คเนี่ยเคยถูกหลอกให้สำเร็จความใคร่ของตัวเองต่อหน้าเว็บแคมมากกว่าหนึ่งครั้งตามคำขอของตัวละครปลอมนะครับที่จอห์นเนี่ยสร้างขึ้นมาด้วยจนกระทั่งจอห์นครับได้เริ่มเล่นบทที่มันเรียกว่าซับซ้อนมากยิ่งขึ้นสร้างตัวละครที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เกิดขึ้นมาและหนึ่งในนั้นก็คือตัวตัวละครครับในจินตนาการที่ชื่อว่าเจเน็ตโดบินสันนั่นเอง เจเน็ตโดบินสันครับถูกสร้างขึ้นให้เป็นหญิงสาวอายุ สี่สิบ ปีที่มาจากลอนดอน โดยโรบินสันเนี่ยได้เริ่มติดต่อกับมาร์คในเดือนเมษายนครับโรบินสันคงจะเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาแหละหากเธอเนี่ยไม่ได้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นถึงสายลับของรัฐบาลอังกฤษกันเลยทีเดียวตัวละครโรบินสันได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับความลับมากมายกับมาร์คครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลับๆในราชวงศ์โดยมีการอ้างอิงจดหมายที่มีตราประทับของราชินีด้วยนะหรือเรื่องของอัญมณีที่แพงที่สุดในโลกครับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในตู้เซฟขนาดใหญ่ที่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกแถมเธอยังบอกว่าเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเธอต้องเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชินีพร้อมกับนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าหน่วยสืบราชการลับคือเอาจริงๆครับหลังจากที่มาร์คได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ในช่วงแรกๆเขาก็คิดว่ายังไงครับเขาคิดว่าโรบินสันเนี่ยต้องเป็นอะไรที่แบบขี้โม้ครับกุเรื่องขึ้นมาแน่ๆหรือไม่ก็เป็นคนที่สติไม่สมประกอบแน่ๆเลยแต่ด้วยความที่มาร์คเองเนี่ยอายุแค่สิบหกครับเขาก็มีความที่จะอยากรู้อยากเห็นตามวัยเป็นธรรมดาเขาก็ยังคงอยากจะคุยกับโรบินสันอย่างต่อเนื่องและนับวันครับมันก็จะยิ่งแบบติดพันแบบติดการคุยกับโรบินสันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหลังเวลาผ่านไปมาร์คเริ่มมีความคิดว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่โรบินสันเล่ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะทุกอย่างที่เราเธอเล่ามานี่มันดูน่าเชื่อถือไปซะหมดครับตัวละครโดบินสันเนี่ยได้บอกกับมาร์คว่าเขาได้เป็นตัวแทนของหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษนะครับหรือว่ามีตัวย่อว่า เอส ไอ เอส หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า เอ็ม ไอ ซิกซ์ ประมาณนี้ครับแถมเธอยังบอกว่าเธอเนี่ยมีหมายเลขประจำตัวด้วยนะเป็นเหมือนรหัสของสายลับก็คือ สี่เจ็ดหกเก้าห้า แล้วก็มีใบอนุญาตที่สามารถที่จะสังหารคนได้ด้วยอย่างไม่ผิดกฎหมายนะครับสิ่งเหล่านี้มันทำให้มาร์คเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเชื่อโดบินสันแบบว่าเป็นสายลับอย่างสนิทใจเลย จอห์นครับที่เป็นคนสร้างโดบินสันขึ้นมาเนี่ยได้สร้างเรื่องราวที่เรียกว่ามันสลับซับซ้อนมีมิติมีการโปรยเสน่ห์จนมาร์กเนี่ยทั้งหลงเชื่อแล้วก็หลงไหลในตัวละครนี้เป็นอย่างมากและแล้วครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยจอห์นครับคิดอยากจะให้ตัวละครโดบินสันเนี่ยสั่งให้มาร์คมาทำการฆ่าตัวเขาเองในความเป็นจริงครับ ใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับจอห์นผู้ที่สร้างตัวละครโดบินสันขึ้นมาคุยกับมาร์คเนี่ยได้สั่งให้มาร์คมาทำการสังหารตัวเขาเองจริงๆก็คือตัวจอห์นนี่แหละโดยปั้นหลอกเหตุผลในการฆาตกรรมครั้งนี้กับมาร์คว่า จอห์นเนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาป่วยเป็นเนื้องอกในสมองนะที่รักษายังไงก็ไม่หายและมีชีวิตอยู่ได้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนอกจากนี้ครับมันคือการทดสอบเพื่อพิสูจน์ด้วยว่ามาร์คเนี่ยมีความสามารถในการเป็นสายลับมากแค่ไหนถ้าเกิดมาร์คเนี่ยสามารถไปสังหารจอห์นได้สำเร็จ เขาเนี่ยจะช่วยให้มาร์กเนี่ยมาทำงานในหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษได้ไม่เพียงเท่านั้นนะเขาจะมอบเงินรางวัลจำนวนหนึ่งให้กับมาร์คแล้วก็ยอมมีเซ็กส์ครับเป็นการตอบแทนมาร์คด้วยเมื่อได้ฟังข้อเสนอแบบนี้มาร์คก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนใจมากๆกับภารกิจนี้ครับตัวละครโดบิสันเนี่ยได้ให้แผนแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการสังหารอย่างเรียกว่าละเอียดครับกับมาร์คก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องเตรียมอาวุธยังไงสังหารแบบไหนแต่งตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้มีหลักฐานรวมไปถึงเนี่ยเขาเนี่ยจะพาจอห์นไปพบได้ที่ไหนอีกด้วยนะครับก็เรียกว่าบอกแผนอย่างละเอียดเลยหลังจากที่มาร์ครู้วิธีการนะครับรายละเอียดแล้วก็แผนต่างๆอย่างครบถ้วนเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะลงมือตามแผนของโดบินสันเพื่อจัดการกับจอห์นซะครับ ในวันถัดมาเนี่ย มาร์คได้ชวนเพื่อนเขาไปที่ ตรอกแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่ากูสกีนที่อยู่ใจกลางเมืองแอลทริงแฮมนะครับใกล้ๆกับศูนย์การค้าทรัฟฟอร์ดนี่แหละ มาร์คได้นัดกับจอห์นไปสถานที่แห่งนั้นครับที่ที่ตัวละครโรบินสันได้บอกกับแผนได้บอกแผนไว้และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้พบกันเนี่ยมาร์คครับก็ได้ใช้มีดทำครัวขนาดหกนิ้วเนี่ย แทงเข้าไปที่จอห์นทันทีจอห์นนี่ทรุดตัวลงครับด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพบครับและก็โชคดีมากๆที่จอห์นยังมีชีวิตอยู่ในขณะนั้นมาร์คได้ให้การกับตำรวจว่าเขาพบชายคนนึงเนี่ยเขาเห็นชายคนนึงเนี่ยใส่เสื้อฮูดนะเข้ามาทำร้ายจอห์นแล้วก็หนีไปแต่ภายหลังครับมันก็ได้มีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนี่แหละทางตำรวจครับก็เห็นได้ชัดว่ามาร์คนี่แหละคือคนที่ลงมือแทงจอห์นด้วยตัวเอง หลังจากมาร์คถูกจับกุมครับเขาก็ได้ให้การว่าเฮ้ยไอเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแผนการของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโดบินสันนะเป็นคนเหมือนบงการบังคับให้เขาทำแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสืบค้นหาตัวโดบินสันตามข้อมูลที่มาร์คกล่าวอ้างใช่ไหมครับจนในที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปพบว่าโดบินสันแท้จริงแล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นครับแต่เป็นตัวละครที่จอห์นผู้ที่เป็นเหยื่อนี่แหละสร้างขึ้นมาคดีนี้มันสร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ผู้คนที่ทราบเรื่องเป็นอย่างมากครับเพราะเอาจริงๆคดีนี้มีผู้กระทำความผิดถึงสองคนใช่ไหมครับคนที่หนึ่งคือใครคนที่หนึ่งก็คือมาร์คใช่ไหมครับที่ลงมือก่อเหตุคนที่สองก็คือโดบินสันคนที่เป็นคนบงการมาร์คให้ก่อเหตุอีกทีนึงแต่โดบินสันเนี่ยดันเป็นคนเดียวกับจอห์นผู้ที่เป็นเหยื่อนั่นทำให้คดีนี้เป็นคดีที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากครับแต่เนื่องจากกรณีนี้มันไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุที่เป็นมาร์กเนี่ยก็อายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นรวมถึงจอห์นในฐานะผู้บงการเนี่ยก็มีอายุเพียงแค่สิบสี่ปีซึ่งยังเป็นผู้เยาว์อยู่พวกเขาก็เลยรอดพ้นจากการติดคุกนะครับ มาร์คสารภาพว่าเขาเนี่ย พยายามฆ่าในขณะที่จอห์นเนี่ยยอมรับในฐานะที่เป็นคนที่ยุยงให้เกิดการฆ่าตัวตายนะครับผู้พิพากษาแมดดิสันเนี่ยผู้ที่ตัดสินคดีนี้ได้กล่าวกับคดีนี้ว่าจริงๆแล้วเด็กชายทั้งสองคนเนี่ยเอาจริงๆพวกเขาทั้งคู่เนี่ยต่างตกเป็นเหยื่อของอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นเองเขาได้ตัดสินให้มาร์คนะครับถูกควบคุมความประพฤติอย่างใกล้ชิดจากผู้ปกครองทั้งกิจกรรมภายในโลกแห่งความเป็นจริงและก็โลกใน Internet เป็นเวลาสองปีครับส่วนจอห์นเนี่ยก็จะถูกควบคุมความประพฤติเหมือนกันในลักษณะเดียวกันนะครับแต่ว่าช่วงเวลาเนี่ยยาวกว่าเป็นสามปีครับ แต่ของจอห์นเนี่ยเอาจริงๆมันจะหนักกว่าหน่อยเพราะว่าผู้พิพากษาเนี่ยสั่งว่า จอห์นเนี่ยไม่ควรได้รับอนุญาตให้เข้าถึง Internet ได้อีกต่อไปครับแล้วก็สั่งไม่ให้เขาเนี่ยเข้าห้องสนทนาทาง Internet อีกเว้นแต่ว่าผู้ปกครองของจอห์นเนี่ยได้ทำการตรวจสอบแล้วก็อนุญาตก่อนเท่านั้นรวมถึงศาลนะครับได้สั่งห้ามไม่ให้ทั้งจอห์นแล้วก็มาร์กเนี่ยได้พบเจอหรือว่าติดต่อกันอีกต่อไป หลังเหตุการณ์นี้มาร์กได้บอกความรู้สึกว่ามันเหมือนฝันร้ายของเขาเลยครับตัวเขาเองเนี่ยแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาได้หลงเชื่อแล้วก็ลงมือทำอะไรที่มันเลวร้ายขนาดนี้ลงไปส่วนตัวจอห์นเองเนี่ยเขาได้รับการรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลครับซึ่งหลังจากที่เขาหายดีเนี่ยเขาก็ถูกส่งไปพบกับจิตแพทย์เพื่อรักษาอาการทางจิตต่อไป ถึงกระนั้นจอห์นก็ยังคงบ่นคิดถึงมาร์กอยู่บ่อยๆครับแม้ว่าเขาเนี่ยก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากมาร์กแล้วก็ตามจอห์นเล่ากับจิตแพทย์ว่า ตัวเขาเนี่ยหลงรักมาร์กแบบถอนตัวไม่ขึ้นเขารู้สึกว่ามาร์คคือผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเกินกว่าที่เขาจะมาครอบครองเอาได้เขารู้ดีว่ามาร์กเนี่ยพูดคุยกับหญิงสาวหลายคนเลยนะในเวลาเดียวกันและนั่นทำให้เขาเนี่ยต้องปั้นตัวละครผู้หญิงสาวแบบออกมาเยอะแยะเลยเพื่อที่จะไปคุยกับมาร์คเอาเวลาของมาร์คมาให้ได้จอห์นบอกว่าเขาเสพติดความสัมพันธ์แบบนี้กับมาร์คมากๆครับมันมากซะจนเขาเนี่ยอยากจะตายเลยครับหรือว่าหายตัวไปด้วยน้ำมือของมาร์คกันเลยทีเดียว และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ข้อมูลว่าเอาจริงๆจอห์นเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะเขาสามารถสร้างตัวละครที่หลากหลายครับในตัวละครแต่ละคนก็เรียกว่ามีบุคลิกที่เป็นไงมันแตกต่างกันมันมีมิติมันมีเส้นเรื่องของตัวละครไม่ว่าจะเป็นแบบมีการปู background หรือว่าปูมหลังของตัวละครมีเรื่องราวการทำงานนิสัยส่วนตัวเรียกว่ามันมันถูกถ่ายทอดออกมาราวกับเรื่องจริงเลยนะครับ ส่วนบทสนทนาต่างๆที่ใช้เนี่ยก็เรียกว่ามันแตกต่างไปตามรูปแบบของตัวละครนั้นๆมันไม่ใช่ข้อความแบบทื่อๆครับแต่บทสนทนาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความซับซ้อนแล้วก็สอดคล้องกับตัวละครเป็นอย่างดี โดยข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับจากจอห์นก็คือจอห์นเนี่ยก็อาศัยแหล่งที่มาจากจินตนาการของเขาหลักๆเนี่ยก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยชอบดูภาพยนตร์ครับยกตัวอย่างภาพยนตร์ที่เขาชอบดูก็เช่น Men in Black นะครับหรือว่า James Bond นะครับแล้วก็ภาพยนตร์แบบ Catch Me If You Can ก็เป็นเรื่องโปรดของจอห์นเช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวละครเหล่านั้นถูกสร้างและจินตนาการจากเด็กอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นครับ เอาจริงๆมันน่าทึ่งมากๆ แล้วก็เป็นอันจบคดีที่แปลกประหลาดนี้ลงไปครับ จากเรื่องราวที่เล่าไปกรณีนี้ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ไม่มีใครที่ต้องเสียชีวิต แต่เอาจริงๆเรื่องราวการฆาตกรรมผ่านโลกออนไลน์มันถูกพบขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันเลยครับเพื่อนๆ ภาษาสากลที่ใช้กับคดีลักษณะนี้ก็จะเรียกกันว่า Internet Homicide นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะการฆ่าเหยื่อที่พบกันทางออนไลน์ โดยผู้กระทำความผิดและเหยื่อเนี่ยอาจจะรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตอย่างมีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยมีเด็กชาย สิบสี่ เหมือนกันครับ เขาชื่อว่าเบรกเบนนานะครับ ถูกสังหารโดยวิศวกรอายุ สิบแปด ปีที่ชื่อว่าเลวิสไดเนสนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยรู้จักกันผ่านการเล่นเกมออนไลน์ แต่หลังจากที่รู้จักกันเนี่ยทั้งคู่ก็เป็นไงนัดเจอกัน และสุดท้ายเด็กอายุ สิบสี่ ที่ชื่อว่าเบรดนาครับ ก็ถูกเลวิสเนี่ยกระหน่ำแทงจนเสียชีวิตคาห้องพักเลยหรือยังมีอีกคดีหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันปี สองพันสิบห้า เนี่ยมีทนายความคนหนึ่งเขาชื่อว่าเดวิสแมสเซอร์ชิมิสนะครับถูกฆาตกรรมในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปสืบค้นเนี่ยก็พบว่าก่อนหน้านี้คุณเดวิดเนี่ยได้โพสต์กระทู้ครับในเว็บไซต์แห่งหนึ่งเนี่ยเพื่อหาคู่นอน และหลังจากนั้นก็มีผู้หญิงปริศนาสองคนนะครับมาตอบกระทู้ของเขาแล้วก็มานัดเจอกับคุณเดวิด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเดวิดกลับโดนคนที่ปลอมมาเป็นสองสาวเนี่ยทำการฆาตกรรมครับเพื่อที่จะชิงทรัพย์สินไป เราจะเห็นได้เลยครับว่าในโลก Internet นั้นมันก็เหมือนกับโลกแล้วก็สังคมของเราจริงๆนั่นแหละที่มันประกอบไปด้วยคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับแต่โลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะปิดซ่อนแล้วก็ปลอมแปลงได้ง่ายกว่าเหล่ามิจฉาชีพก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นใครก็ได้มาในรูปแบบไหนก็ได้ซึ่งข้อมูลบนโลกออนไลน์เอาจริงๆมันก็ปลอมแปลงได้ง่ายมากๆตัวเราเองครับในฐานะหนึ่งในคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์เหมือนกันเนี่ยก็ต้องรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองทั้งในแง่ของการปกป้องข้อมูลของตัวเองเนาะอย่าให้ใครเนี่ยเอาข้อมูลของเราไปได้ง่ายๆไปจนถึงการป้องกันภัยอันตรายที่อาจจะเกิดจากการพบเจอคนบนโลก Internet ด้วยครับคือปัจจุบันเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันหาเพื่อนใหม่หรือหาคู่เนี่ยมันมีอยู่เยอะมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆซึ่งเราเองก็ไม่รู้ได้เลยว่าคนเหล่านั้นแท้จริงเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนมีจุดประสงค์อะไร คือตัวผมเองไม่สามารถบอกได้นะครับว่าสิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนจริงสิ่งไหนปลอมแต่ทั้งหมดนี้ผมอยากให้เราครับรู้จักตั้งสติคิดวิเคราะห์แยกแยะครับก่อนที่เราจะเชื่อหรือว่ากระทำอะไรลงไปให้มากๆอย่าลืมนะครับ อย่าลืมที่เราจะมองในมุมความเสี่ยงเยอะๆ คือผมไม่ได้มีเจตนาสอนให้เราวิตกจริต แต่อยากให้เรารู้จักป้องกันตัวเองมากๆครับ ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรที่จะใช้ช่องทางนี้ในการหาประโยชน์จากผู้อื่น โดยไม่ถูกต้องเช่นกันเนาะ ไม่ทำร้ายไม่เอาเปรียบคนอื่นเช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยความห่วงใยครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังคดีนี้ไปแล้วสำหรับใครหลายๆคนที่เคยฟังบอกชื่อเลยละกันของน้องหมอตังมาเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับของน้องหมอที่หามาได้ดีและได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วครับที่จะพยายามหาข้อมูลมาได้เยอะที่สุดพร้อมกับเกร็ดของคดีอื่นๆที่อยู่ในลักษณะเดียวกันครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังในอีกรูปแบบหนึ่งละกันในรูปแบบของพี่แฮมนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องของพี่แฮมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อันนี้พี่แฮมรักมากๆก็คือช่อง File Not Found นะครับ ทางช่อง Mission to Pluto ที่ออกทุกวันอังคารนั่นเอง สำหรับใครที่ชอบเอ่อฟังคดีแบบนี้ จริงๆมีอีกหลายคดีเลยนะครับ ที่พี่แฮมเนี่ยหาข้อมูลมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนใจไม่ได้เอาลงใน File Not Found เพราะว่าหลากหลายเหตุผลครับ ถ้ารู้สึกว่าเออชอบฟังคดีลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe ไว้ครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวแบบเนี้ยเอ่อพี่แฮมอยากจะเล่าอะไรก็จะมีทั้งคดีฆาตกรรมเรื่องแปลกเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาเล่าค่อนข้างจับฉ่ายนิดนึงในห้องในในช่องของพี่แฮมนะครับ ส่วนใครที่ชอบคดีฆาตกรรมก็ไปตามได้ที่ File Not Found ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่แฮมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่รักษาสุขภาพดีๆนะ ตอนที่พี่แฮมอัดนี่ก็ถ้าใครสังเกตก็จะรู้สึกได้ว่าเสียงอาจจะมีแหบเล็กน้อยนะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะนอนดึกแล้วก็งานค่อนข้างเยอะนิดนึง ยังไงรักษาสุขภาพแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ